มากันที่ฝั่งหนุ่มน้อยวัยมัธยมก็น่ารักไม่แพ้กันสำหรับน้องอะตอมอิทธิพันธ์ เคนจันทึก หนุ่มน้อยจากเมืองเสียงแคนดอกคูณ มิสเตอร์ยูนิเวิร์สหนองบัวลำภู หนุ่มน้อยรอยยิ้มกระชากใจใครๆหลายๆคน อะตอมอายุ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบหก กิโลกรัม กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น มอดินแดง ตั้งแต่ประถมถึงมัธยมศึกษาปีที่ห้า เรียกได้ว่าแค่เห็นรอยยิ้มของอะตอมแล้วหลายๆคนคงเทใจไปไม่มากก็น้อย รวมไปถึงอะตอมเป็นเด็กที่ชอบการออกกำลังกายและชอบในการเล่นกีฬาฟุตบอล บอกได้เลยว่าหุ่นแซ่บมากๆ นี่แค่อายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามชาวแฟนๆ ชาวจังหวัดหนองบัวลำภู รวมไปถึงคนไทยทั้งประเทศ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook Mister Universe หนองบัวลำภู หรือ MisterUniverseThailand ได้เลยครับ ที่สำคัญยังสามารถเข้าไปร่วมโหวตให้หนุ่มอะตอมวัยเพียง สิบหก ปี ได้เข้าไปสู่ สิบสอง คนสุดท้าย เพื่อลุ้นรางวัล Popular Vote ในการประกวด MisterUniverseThailand สองพันยี่สิบ ได้ที่แฟนเพจ Facebook MisterUniverseThailand สองพันยี่สิบ ได้เลยครับ ครั้งหน้าจะเป็นตัวแทนจังหวัดไหนต้องติดตามกันเลยนะครับ บอกได้เลยว่าหุ่นแซ่บความนัวความมันเวทีจะลุกเป็นไฟนั้นต้องติดตามกันเลย เจาะเกาะติดทุกข่าวสารในวงการบันเทิงและสังคมได้ที่ Vision News สถานีข่าวของคนทั้งประเทศ